สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อของ ไพ่3ใบบอกเล่าข้อความนะคะ ไพ่ที่แม่หมอเนี่ยได้ทำการเปิดไว้ก็จะมี Temperance Seven of Wands 7ไม้เท้านะคะ Two of Cups 2ถ้วยนะคะ สถานการณ์โดยรวมณปัจจุบันตอนนี้ของคุณก็คือ การพยายามที่จะแก้ไขปัญหาจัดการเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้ทุกอย่างนั้นกลับมาดีขึ้น เท่าที่คุณสามารถจะทำได้และก็ทำได้ดีที่สุด ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานกันดีกว่าค่ะ การงานของคุณในตอนนี้นะคะ หน้าที่อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ย ที่คุณรับผิดชอบและดำเนินอยู่จะค่อยๆกลับมาดีขึ้นด้วยการที่ได้รับการจัดการได้รับการแก้ไข จากการใช้สติปัญญา ความคิดพิจารณาไตร่ตรองและการลงมือทำ และที่สำคัญนะคะ อาจจะมี มิตรภาพเพื่อนร่วมงานที่ดี ที่ จะเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุน support คุณ ทั้งคุณและเขาเป็นจนทำให้เกิดเรื่องราวดีๆ กลายเป็น มิตรภาพความสัมพันธ์ที่ยืนยาวของพวกคุณทั้งคู่ นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ แม่หมอมองว่ามันยังอยู่ในสถานการณ์ของการ ที่จะต้องพยายามหมุนเวียนรายได้ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มีเข้ามาแล้วก็ต้องจับจ่ายออกไปอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เหมือนจะ หนักสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ดูเหมือนว่าพยายามเก็บเท่าไหร่ก็ยังคงเก็บไม่ค่อยอยู่ ฉะนั้นก็ใช้จ่ายกันอย่างระมัดระวัง ก็ดีนะคะในช่วงนี้ เรามาต่อกันในเรื่องของสุขภาพกันดีกว่าค่ะ สุขภาพแม่หมอมองว่าที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะใช้ร่างกาย ใช้ความคิดใช้สมอง ค่อนข้างเยอะจนเกิดความเหนื่อยล้า ที่ผ่านมาในก่อนหน้านี้นะ ฉะนั้นช่วงเวลานี้มันจึงเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะ จำเป็นและสำคัญมากๆที่คุณจะต้องกลับมาดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อเป็นการปรับสภาพร่างกายปรับความสมดุลของร่างกายเนี่ยให้กลับมาดีขึ้น มีชีวิตชีวา มีความสดใสนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แม่หมอมองว่าคุณจะทำทุกอย่าง ให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ อะไรที่คุณทำได้ คุณก็จะทำ อะไรที่คุณยังไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือจัดการได้ในช่วงเวลานี้ คุณก็จะปล่อยให้สถานการณ์มันค่อยๆเป็นไปตามกาลเวลา แล้วก็ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆแก้ไขปัญหา ทีละอย่าง ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามในเรื่องของความรักเข้ามาพร้อมๆกันอาจจะเป็นเรื่องของความหงุดหงิดความน้อยใจอะไรก็ตามความกังวลอะไรเรื่องราวที่มันทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ไม่สบายใจ คุณจะค่อยๆปล่อยวางแล้วก็ทำใจเคลียร์แก้ไขจัดการทีละเรื่องนะคะอะไรที่ทำได้ก็จะทำ อะไรที่ทำไม่ได้ ก็รอเวลา ค่อยๆจัดการค่อยๆแก้ไขไปทีละเรื่องแล้ว เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆกลับมาดีขึ้นตามสเต็ปตามระยะเวลาตาม การตัดสินใจตามการลงมือทำของคุณนะคะโอเควันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนนะคะไว้พบเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ